สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะครับก็มาเจอกับแอดกันหน่อยนะฮะโอ้โหบอกเลยวันนี้คือสุดจัดสุดจริงนะครับผมจะเรียกว่าเป็นร่างเพชรหรือว่าร่างเงินดีครับทุกคนโอ้โหน้องสวยมากทุกคนสวยตาแตกจริงๆครับผมแล้วชุดคือสวยมากๆแล้วก็เสื้อผ้าหน้าผมคือแบบว่าทุกอย่างมัน perfect จริงๆเลยทุกคนเห็นคนชมกันในตอเพียบเลยว่าเฮ้ยชุดกับน้องชุดกับน้อง ชุดของน้องกับทรงผมของน้องทำไมมัน match ขนาดนี้ทำไมมันสวยขนาดนี้ครับผมซึ่งแอดก็ต้องบอกเลยนะว่าสวยจริงๆครับผมแล้วนอกจากคำว่าสวยเนี่ยต้องบอกเลยว่าสวยแบบโคตรจะคุณภาพนะครับอ่ะเข้าสู่ช่วง <laughs> ขออภัยแอดตื่นเต้นพลาดเยอะเชียวเข้าสู่ช่วงสาระเล็กน้อยกันก่อนนะครับนะอ่ะวันนี้น้องเล่นที่จาการ์ตาใช่ไหมครับผมอินโดนั่นเองนะครับต้องบอกว่าจาการ์ตาเนี่ยเป็นเมืองหลวงนะครับของอินโดเนาะซึ่งประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวมุสลิมโดยประมาณ 87% ตามข้อมูลนะครับนะซึ่งจะบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาเป็นมุสลิมกันใช่ไหมครับแล้วก็ในส่วนของชาวมุสลิมเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าข้อจำกัดเล็กน้อยเนาะเกี่ยวกับการแต่งกายนะครับวันนี้ลองดูที่ลิซ่านะครับคือจะบอกว่าลิซ่าเนี่ย respect มากๆนะครับดูที่ชุดดิจะมีปิดตรงนั้นปิดตรงนี้คือแบบว่าจะมีการจัดวางที่มันทำให้ดู soft แล้วก็สุภาพขึ้นมากๆนะครับผมสุภาพขึ้นมากจริงๆซึ่งแอดบอกเลยว่าน้องใส่ใจเรื่องนี้มากๆแล้วก็ respect ตรงนี้มากๆจริงๆนะครับขอชื่นชมน้องจากใจจริงเลยนะครับทุกคนอันนี้คือแบบว่าดีงามมากๆนะครับอ่ะแล้วถึงแม้ว่าจะเป็นชาวมุสลิมเยอะเนาะแต่ก็ต้องบอกว่าจาการ์ตาเนี่ยเป็นเมืองหลวงนะครับแล้วก็ถ้าอยู่ในบริบทของคอนเสิร์ตเนี่ยการที่น้องแต่งประมาณนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับผ่านผ่านผ่านให้3ผ่านเลยนะครับผมเพราะว่าเขาก็จะมีเขาเรียกว่าข้อต่างๆของเขาอะเนาะแต่ถ้าเป็นแบบบรรยากาศคอนเสิร์ตเอยอะไรเอยเนี่ยก็จะมีประมาณนึงแหละไม่ได้ fix ขนาดนั้นเนาะก็จะมีแบบผ่อนปรนเล็กน้อยซึ่งลิซ่าก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลยแต่ถึงแม้ว่าจะพยายามเขาเรียกว่าทำให้เรียบร้อยขึ้นเนาะแต่ว่าความเซ็กซี่ของน้องความสวยของน้องเนี่ยเบรกไม่อยู่จริงๆนะครับก็ยังคงโดดเด้งออกมาอย่างชัดเจนนะครับทุกคนอะ แต่ไม่เป็นไรวันนี้สวยงามมากๆนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าคือน้องเนี่ยแทบจะไม่มีเวลาพักเลยนะครับจบจากคอนที่ไทยไปได้แป๊บเดียวใช่ไหมก็มานั่งทำคลิป cover Kibalo ใช่ไหมอยู่พักใหญ่นะครับนะซึ่งก็เหมือนกับน้องแทบจะไม่ได้พักเลยนะครับที่พูดว่าแทบไม่ได้พักเนี่ยอยากจะอวยยศน้องต่ออีกหน่อยนึงเพราะว่า performance ของน้องครับทุกคนลองดูจากคลิปต่างๆแล้วกันนะครับนะจะเห็นได้ว่า performance ไม่มี drop ลงนะจ๊ะแม้ว่าจะทำงานอย่างหนักหน่วงและเยอะมากจริงๆแต่ว่า performance ของน้องนั้นยังคงดี มากๆเหมือนเดิมทุกคน จะบอกว่าโชว์ของ blackpink Deadline เนี่ย เอาจริงๆทั้ง 4 สาวเลยเนาะก็ performance ดีกันทั้งหมดนะครับ แล้วก็คือจะบอกว่าแอดชอบหนึ่งอย่างก็คือการที่ได้เห็น Blackpink เติบโตมาถึงจุดนี้เนี่ย เวลามีคอนเสิร์ตต่างๆเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าคือ Blackpink เนี่ยมีความลื่นไหลแล้วก็smooth มากๆครับผม ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยกัน หรือว่าจะเป็นการโชว์ การเต้น การแรปการร้อง คือมันดูเป็นวง K-pop ที่แบบว่า คือเราพูดจะพูดยังไงดีอะคือทุกคนน่ะ worldwide ไปหมดแล้วนะครับผม แต่ด้วยความที่Blackpink ยังอยู่ใน part ของ K-pop เนาะ มันก็เลยค่อนข้างจะดูพิเศษกว่าคนอื่นๆ หรือวงอื่นๆ พอสมควรเลย เพราะว่าทั้ง 4 สาวเนี่ย คือเขาเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาแบบว่าชุดใหญ่จริงๆ ทุกคน เพราะฉะนั้นการโชว์เนี่ย มันก็เลยออกมา perfect แบบนี้ทุกๆ โชว์เลยนะครับนะ คืออยากชมทั้ง 4 สาวมากๆ คือเก่งกันจริงๆ นะครับนะอะเรามาว่ากันต่อดีกว่า มาเมาท์น้องต่อดีกว่านะครับนะ นอกจากจะแต่งตัวอย่างเรียบร้อย น่ารักกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแบบนี้นะครับ สวยเซ็กซี่แล้วก็อยู่ในกฎระเบียบแอดบอกเลยว่าน้องมีความใส่ใจมากๆเลย อาจจะมีอยู่รูปหนึ่งเดี๋ยวแอดขึ้นให้ดูนะครับนะ ก็จะเห็นได้ว่าลองดูนะฮะตรงท่อนล่างของน้องนะครับผมจะเป็นเขียนว่าจาการ์ตาด้วยนะครับ เรียกได้ว่าคือน้องเนี่ย เป็นคนที่ใส่ใจในทุก location ที่ตัวเองไปเล่นคอนเสิร์ตจริงๆนะครับ คือน้องเป็นคนทำการบ้านหนักมากนะ คือถ้าถามแอดเนี่ย แอดว่าเวลาน้องรู้ว่าจะต้องไปเล่นที่ไหนประเทศอะไรเนี่ย น้องก็จะทำการบ้านหนักมากๆครับผมเพื่อทำการเขาเรียกว่าเสิร์ฟให้ถึงที่สุดอะเสิร์ฟให้คนดูถึงที่สุดอะว่าแบบฉันเตรียมตัวนะอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ คนดูก็happy กันไปเนาะซึ่งแอดบอกเลยว่า moment ในวันนี้ก็ยังคงดีเยี่ยมเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าแอบขิงนิดนึงได้ไหมที่บ้านเราเนี่ยน้องสุดกว่า <laughs> คือชุดน้องแอดชอบชุดน้องที่บ้านเราคือไม่ใช่อะไรหรอกคือ เออหรือว่าแอดลำเอียงหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าถ้าเลือกชุดที่แอดชอบที่สุดเนี่ยแอดว่าตอนมาที่บ้านเราน้องมีความแบบ หรือว่าด้วยความเป็นประเทศไทยด้วยหรือเปล่าเป็น hometown ด้วยแล้วน้องเป็นคนไทยด้วยเราเลยรู้สึกว่าอินมากกว่าแอดอาจจะคิดไปเองก็ได้นะครับนะก็ไม่เป็นไรอะจบแค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับทุกคน